พร้อมยัง ไป เรียนเลย ก็ จะมาเฉลยนะครับข้อสอบเข้าเตรียมทหาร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  นะครับผมมาเราลองมาดูกันเลยนะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ sin a บวก b เนาะมีค่าเท่ากับนี่ครับเขาก็แตกออกมาเป็น sin a คูณ cos b บวกกับ cos a คูณ sin b เนาะจงหาค่าของ sin หนึ่งร้อยห้าองศาโอ้โหนะครับ คือข้อใดโอ้โหนี่ถ้าเราใช้อะไรนะตรีโกณมิติในมือใช่ไหมมันก็จะเป็นมุมศูนย์ นะครับศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบแล้วก็เก้าสิบใช่ไหมเออนะครับมันไม่มีหนึ่งร้อยห้าเลยนะครับแต่ว่าโชคดีที่เขาให้ ตรงนี้มาถูกไหมนะครับ ในระดับที่สูงขึ้นไปนะม.ปลายเราก็อาจจะต้องจำบ้างแต่ว่านะครับ ถ้าน้องๆอยู่ม.ต้นหรือว่า นะครับในส่วนของม.ต้นเนี่ยมันก็จะส่วนใหญ่จะให้สูตรมาเนาะแต่ทางที่ดีถ้าจำได้ก็ทำโจทย์บ่อยๆเดี๋ยวมันก็จำได้นะครับเนาะ นะครับเราก็ต้องคิดก่อนเลยว่าหนึ่งร้อยห้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ พี่ขอแตกออกมาว่าหนึ่งร้อยห้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรบวกกันครับ มันเกิดจาก หกสิบ องศาเนาะ บวกกับสี่สิบห้า องศาจริงวะ นะครับ มันเกิดจาก หกสิบ บวกกับสี่สิบห้าจะได้หนึ่งร้อยห้าถูกไหมนะครับเราก็เอาไปใส่แทนที่ตรงนี้นะครับจากไซน์หนึ่งร้อยห้าเนี่ยพี่ขอเขียนเป็นในรูป หกสิบ องศาบวกกับสี่สิบห้า องศาเนาะ เออ แค่นี้เองอ๋อขอโทษไม่เห็น <laughs> นะครับ ขอเอาใหม่ใหม่ เนี่ยพี่ขอเปลี่ยนหนึ่งร้อยห้าเนาะให้เปลี่ยนให้อยู่ในรูปหกสิบ บวกกับสี่สิบห้า องศานะครับ เออนะครับมันก็คือหนึ่งร้อยห้าเหมือนเดิมจริงไหมเราแค่เขียนเปลี่ยนรูปนะครับทีนี้เราก็ได้แล้ว A เนี่ยมันเท่ากับ หกสิบ B เท่ากับ สี่สิบห้าถูกไหมพี่ก็ขอแทนทุกที่เลยนะครับ ว่า เดี๋ยวพี่เขียนใหม่ก็ได้นะครับ sin หกสิบ บวกกับ สี่สิบห้า ปั๊บกระจายออกมานะครับ จะได้เป็น sin หกสิบ คูณกับ cos สี่สิบห้า บวกกับ cos A ก็คือหกสิบ นะครับ คูณกับ sin สี่สิบห้าเนาะ ทำไงต่อดี นะครับแล้วก็ใช้ตรีโกณมิติในมือเลยนะครับ ไซน์หกสิบนะครับไซน์ นะครับศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ หกสิบนิ้วนี้ปั๊บไซน์ด้านซ้ายพับนิ้วลงมานะครับหาหกสิบไซน์ด้านซ้ายนะครับ เหลือสามใช่ไหมใส่รูทสาม ใส่สามในรูทเนาะด้านบนแล้วก็ส่วนส่วนจะเป็นส่วนด้วยสองเนาะถ้าไซน์กับ cos โอเคไหม แค่นี้เองนะครับ cos เหมือนกันนะครับศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าปุ๊บพับ พับเสร็จ cos ซ้ายซ้าย cos ขวานะครับ ขวาก็จะเป็น รูทสอง ใช่ไหมเพราะมันเหลือสองนิ้วแล้วก็ใส่รูทเข้าไปนะครับก็จะเป็นรูทสองโอเคส่วนด้วยสองนะครับลองไปหาได้นะครับตรีโกณมิติตรีโกณมิติในมือเดี๋ยวพี่จะเพิ่มคลิปไว้ให้นะครับถ้าทำไว้แล้วก็ จะอยู่ด้านบนนะครับที่ ไอการ์ดด้านขวาดูนี้จบก่อนแล้วก็ค่อยไปโอเค นะครับแล้วก็ cos หกสิบ cos cos หกสิบ ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบปุ๊บพับนิ้ว ซ้ายซ้ายไม่ใช่ cos ขวานะครับ cos ด้านขวาเป็นหนึ่งนะครับ ก็คือรูทหนึ่งขอเขียนเป็นหนึ่งนะครับส่วนด้วยสองเสมอนะครับถ้าเป็นไซน์กับ cos ทีนี้ นะครับแล้วก็ไซน์ สี่สิบห้านะครับปั๊บเราก็มาดูนี้ ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้านี่ นะครับ ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้าทีนี้ ซ้ายก็คือด้านซ้ายนะครับซ้ายก็คือด้านซ้ายเนาะ เหลือสองนิ้วนะครับเหลือสองนิ้วฝั่งนี้ แล้วก็ส่วนด้วยสอง โอเค นะครับ ประมาณนี้ นะครับ นี่เราทำไงต่อนะครับ เราก็ จัดการมันนะครับ สังเกตดูว่า ด้านบนเนี่ยรูทมันบวกกันได้ใช่ไหมเอ้ยรูทมันคูณกันได้โทษโทษนะสามคูณสองได้หกเนาะเอาเลขด้านในมาคูณได้เลยนะครับด้านล่างก็สองคูณสองได้สี่ บวกกับ หนึ่งคูณรูทสองได้รูทสอง สอง นะครับคูณสองได้สี่นะครับปั๊บตอบข้อไหนไอ้นี้มันก็จะได้เป็น รูทหกบวกกับรูทสองส่วนสี่นะครับ ทีนี้เราทำไงต่อนะครับ อ่าสังเกตดูนะครับช้อยทั้งหมดมันไม่มีรูทสี่เลยนะครับแปลว่าเราต้องไปเคลียร์กับรูทสี่แน่นอนนะครับ ซึ่งจากด้านบนใช่ไหมครับถ้าเราสังเกตดูดีๆเนาะมันจะประกอบด้วยรูทสองทั้ง สองพจน์เลยนะครับ อันเนี้ยรูทหกเนี่ยมันก็เกิดจากรูทสองคูณรูทสามใช่ไหมครับรูทสองมันก็คือรูทสองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ขอดึงรูทสองนะครับ ออกมาด้านนอกเนาะดึงตัวร่วมนะครับอันนี้มันก็ดึงรูทสองออกมาจะเหลือรูทสามถูกต้องไหมครับอันนี้ดึงรูทสองออกมาอ่านะครับมันก็จะเหลือด้านในเป็นหนึ่งเนาะ สี่เนี่ยพี่ขอจัดรูปใหม่นะครับ สี่มันเกิดจากสองคูณสองใช่ไหมสองตัวหนึ่งเขียนไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ มันคือสองเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสี่มันเกิดจากสองคูณสองใช่ไหมแต่ขอเขียนเป็นรูทสองคูณรูทสองโอเคไหมครับนะครับ อันนี้มันก็คือสี่นะ เนี่ย เดี๋ยวทำเครื่องหมายหยักๆให้อ่านี่มันคือสี่เหมือนกันเลยนะครับ แค่เขียนในรูปต่างกันแค่นั้นเองนะครับรูทสองเนี่ยพี่ขอเห็นหน้าตาไหมเหมือนกันไหมตัดเลยนะโชะโชะนะครับได้หนึ่งได้หนึ่งเนาะทีนี้ด้านล่างเนี่ยอ่ารูปเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสองรูทสองถูกไหมด้านบนก็จะเหลือรูทสามบวกหนึ่งทันไหมครับน่าเป็นไงสุดยอดไหมนะครับ ไปเป็นแฝดกับข้อไหนครับอ่าไปเป็นแฝดกับข้อห้าเหมือนกันเลยนะครับ หน้าตาเนาะปั๊บเรียบร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบทบปีห้าสองเนาะอืมก็นะครับเราลองมาดู ลองมาทำกันดูนะครับ แล้วก็เอาไปทวนด้วยเอออย่าลืมนะครับนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับน้องๆคนไหนได้ความรู้ไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอ่านะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ